マルティネスでかろうじてクリア。抜けてくる。と読んで。ここまでご覧になっていかがですか。はありません。エンバペ。ベッケンバウアーへのボール。
少し時間を置いた後苦労したんです。
北澤さん、ベッカム。どうだ。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูนักเตะที่น่าจะต้องได้รับกันทุกคนถ้าเกิดไม่ขี้เกียจเล่นภารกิจกันซะก่อนนะครับ <laughs> ตำนานสุดยอดตลอดกาลลิเบโรฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ครับกับร่างของบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาล 1973-1974 นะครับย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยฟุตบอลสมัยเก่านะครับยุคคลาสสิกเลยนะครับผมก็ต้องเป็นตำแหน่งลิเบโรที่เป็นพระเอกเป็นฮีโร่ของแต่ละทีมนะครับว่ากันว่านี่คือต้นแบบของลิเบโรในยุคที่บอลเยอรมันกำลังรุ่งเรืองเลยนะครับผมฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์คือสุดยอดตำนานลูกหนังของโลกคนหนึ่งเลยนะครับอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกยาวนานถึง 14 ฤดูกาลนะครับได้แชมป์ลีกสูงสุดของเยอรมัน 5 ครั้งนะครับ DFB โพคาว 4 ครั้งยูโรเปียนคัพนะครับหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปัจจุบัน 3 ครั้งนะครับผมส่วนในปีนี้นะฮะก็ได้ดับเบิลแชมป์นะครับได้แชมป์บุนเดสลีกาแล้วก็ยูโรเปียนซูเปอร์คัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เคยเป็นผู้จัดการทีมบาเยิร์นด้วยนะเคยพาบาเยิร์นได้แชมป์บุนเดสลีกาด้วยนะครับผมแต่ในปีที่เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์2ครั้งเป็นปี 1972 1976 นะครับไม่ใช่ปีของร่างนี้ที่เกมทำมานะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งที่มาที่ไปของการ์ดนี้นะครับเผื่อใครตกข่าวหรือเผื่อใครมาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับเฮ้ยพี่เอาเบคเคนบาวเออร์ตัวนี้มาจากไหนได้มาจากกิจกรรมครบรอบ 7 ปี PES Mobile สู่ eFootball นะครับผมก็ได้รับกันทุกคนถ้าเกิดว่าขยันเล่นอีเวนต์นะมันมีนักเตะในแพ็ค50 ตัวนะครับก็สุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้สักวันหนึ่งนะครับไม่วันใดก็วันหนึ่งนะ <laughs> ถ้าไม่ขี้เกียจเล่นซะก่อนนะครับผมตำแหน่งในการ์ดเนี่ยจะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมแต่ก็อาจจะมีหลายคนยังขดคิดอยู่นะครับเอ้ยยืนกลางดีไหมยืนกองกลางหรือกลางรับ CMF เลยดีหรือเปล่าหรือยังไงในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะจับยืนทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ DMF แล้วก็อัพ2สายให้ดูเลยนะครับผมเอาแบบแรกก่อนนะครับเอาถ้าเกิดยืนเซนเตอร์แบ็กนะครับสไตล์ของเขาเป็นบิวอัพมันก็จะแสดงผลที่เซนเตอร์แบ็กอยู่แล้วนะครับถ้าจะเอาให้เล่นเข้ากันกับสไตล์และเข้ากันกับ booster นะครับผมก็เล่นเซนเตอร์แบ็กนี่แหละเพราะว่า booster ก็เป็น defending ซึ่งมันจะไปเพิ่ม awareness tackling speed ต้นด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มจัมนะครับผม4อย่างนี้มันสำคัญกับเซนเตอร์แบ็กนั่นแหละนะแต่ว่ามันก็จะมีค่าพลังของลิเบโรแฝงๆอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครเคยเล่นหรือรู้จักเบคเคนบาวเออร์ในภาคเก่าเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าบางคนจะไปเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนาะหรือบางคนอาจจะเอาไปอัพเป็น DMF CMF หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผมว่าแบบไหนเหมาะนะครับอ่ะค่าพลังสูงสุดตันอยู่ที่ 102 นะครับผมกด auto ก็จะได้ 102 เดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนแล้วกัน ตอนนี้มันรีฟรีนะ กด auto แบบ auto นะ ให้ดูก่อน ถ้า auto มันจะเป็น 4 85 แบบนี้นะฮะก็จะได้ 102 auto มันจะไปล้อตาม CB นะฮะ Center Back นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเน้นเกมรับหน่อยนะครับผม เรื่องของ Passing มันจะไม่ได้อัพเลยถ้าเน้นเป็น Center Back แบบ auto นะครับผม ดูค่าพลังข้างในนะครับเขาสูง 181 นะ อายุตอนนั้น 29 ปีสูง 181สำหรับ Center Back ผมก็ว่าไม่ได้ขี้เหร่นะ พอเล่นได้อยู่นะ ถ้าเอาที่ส่วนสูงอย่างเดียวแต่ดู pattern ค่าพลังของเขานะครับ ถ้าเรา auto เนี่ย dribbling passing มันจะไม่ได้อัพเลยนะฮะ แต่ว่าค่าพลัง passing ดีมากเลยนะครับผม 83 84 นี่คือถือว่าดีเลยนะสำหรับ Center Back นะครับผม หรือกลางรุกกลางรับก็ตามนะครับ จบสกอร์ 91 นะครับ ลูกโหม่งดีซะด้วยดิ ไป 90 สีฟ้าเลยนะฮะ ลูกโหม่งนะครับผม แล้วค่าพลังเกมรับ 4 อย่างนะครับ ถ้า auto มันจะได้แบบนี้ครับ awareness นะครับปฏิกิริยาก่อเกมรับนะครับความไวต่อเกมรับ 96 การเข้าปะทะบอล 94 ความดุดัน 90 แต่ว่า engagement การช่วยเกมรับ เอ๊ะ 89 มันมีอยู่อย่างเดียวนี่แหละ engagement ตรงนี้แหละทำไมไม่ 90 เนาะ speed ก็ประมาณนึงนะครับผม 81 speed ต้น 78 มี booster ด้วยนะ เตะแรง kicking power 85 พลังกระโดดถึง 97 เลยนะครับ ได้อานิสงส์ของ booster มาด้วยนะครับผม ความแข็งแกร่ง 83 นะครับ balance ทรงตัว 76 และความอึด 83 นะครับ อันนี้คือ auto นะ auto เนี่ยมันก็จะไปเน้นเซนเตอร์แบ็กใช่ปะมันก็ไปเพิ่ม defending แต่ถ้าเพิ่มแบบนี้แล้ว มันก็อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับเซนเตอร์แบ็กหรือเปล่า ผมบอกเลยว่า Beckenbauer เนี่ยเราสามารถอัพได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์มากๆนะครับผมอัพแบบนี้อัพแบบนั้นโอ้โหมันมี choice เยอะแยะมากมายนะครับผมผมแนะนำแบบนี้หลายคนอาจจะไม่ชอบก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะ <laughs> อาจจะไม่มีใครผิดถูกคือมันสามารถทดลองได้ตอนนี้มันรีฟรีนะครับถ้า auto ถ้าจะยืนเซนเตอร์นะ auto ปรับเล็กน้อยสำหรับผมเองนะครับผมจะเพิ่ม defending โดยการลด aerial strength นะครับผม aerial strength เนี่ยลดไปเนี่ยเหลือ 6 นะครับ แล้วก็ไปใส่ defending เนี่ยเป็น 16 ไปเลยนะครับผมนะก็จะเป็น 4 4 6 16 นะครับ อัด defending ไปเลย บางคนอาจจะอัดมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ผมมองว่าประมาณเนี้ยกำลังดีนะครับผมเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยมันจะมีความแข็งแกร่งน้อยไปหน่อยนะครับผมแล้วก็พลังกระโดดมันจะลดด้วยนะครับผมอ่ะเอาแบบนี้ลองดูค่าพลังข้างในอย่างอื่นเราไม่ได้แก้นะ เราแก้ที่ aerial strength กับ defending นะครับผมเนี่ยลูกโหม่งมันก็จะเป็น 88 แต่สำหรับส่วนตัวผมนะ center back เนี่ยลูกโหม่งอาจจะไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้โหม่งแบบขึ้นไปทำประตูอะไรมาก ขอแค่เรื่องของค่าพลังเกมรับการยืนตำแหน่งดีๆ มันก็จะเป็น 97 95 91 90 สวยๆ สีฟ้า 4 อย่างแบบนี้เลยนะครับผมอย่างอื่นเราไม่ได้ไปปรับนะ speed ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ไอ้กระโดดความแข็งแกร่งมันก็จะลดลงนิดนึงนะครับนี่ขนาดเราลดลงแค่นี้นะมันเหลือ 81 แล้วนะครับมันจะไม่ควรน้อยกว่านี้สำหรับความแข็งแกร่งถ้ายืน DMF นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับตำแหน่ง Center Back แล้วก็เดี๋ยวช่วงครึ่งท้ายของคลิปนะครับก็ไปยืน DMF แล้วกันนะครับผมสกิลมีสกิลยิง long range shooting ด้วยนะครับ outside curler มีสกิล pass ก็มี low rated pass นะครับผมสกิลเกมรับมี man marking reception blocker acrobatic clear captaincy และ fighting spirit นะครับผมก็เน้นไปที่สกิลเกมรับนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพิ่มเลยแล้วกันนะครับสกิลที่แนะนำอันแรกนะครับก็คือ aerial superiority เป็นสกิลที่เพิ่มโอกาสในการเอาชนะลูกกลางอากาศโดยเฉพาะยืน center back นะครับแล้วก็ sliding tackle ก็ยังขาดไปนะครับผมถ้าเป็นสกิลเกมรับก็จะขาด 2 สกิลนี้ แต่ในบางกรณีถ้าเกิดเอาไปยืนเป็นกองกลางด้วยนะครับ ก็ยัดพวกสกิล passing ไปด้วยนะครับ พวกสกิล one touch pass through passing อะไรที่มันยังไม่มีนะผมสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆ เพราะว่าไอเทมมีจำกัดเหมือนกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงนะครับผมสกิล heading เปิดได้ก็ใส่ไปก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าตั้งให้เขาขึ้นไปหม่งทำประตูจากลูกเตะมุมมันนะครับผมแต่ดวงผมไม่ค่อยดีเลยอะเปิดสกิลไม่ค่อยดีนะครับผมใช้วิธีโอนสกิลหรือว่า Legacy Transfer แล้วกันนะครับผม ตัวเก่าเนี่ยผมมีตัวร่างทรงที่มี Aerial Superiority อยู่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมว่านี่เป็นสกิลที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมความสำคัญ number one เลยนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับผมควรจะต้องใส่เข้าไปนะครับผมเปิดไม่ได้ผมก็โอนใส่เข้าไปนะครับยังเหลือที่ว่างอีก1สล็อต1ช่องสกิลนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ยังขาดสกิลพวก passing อยู่นะครับหรือไม่ก็พวก flip flap อันนี้เดี๋ยวไปเปิดออกนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับมันสามารถที่จะ
さあ、ご覧のようにゲームはすでに始まっております。
เพิ่มสกิลได้เยอะได้หลากหลายมากๆนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนคงอาจจะไม่ได้จับเขายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กตลอดกาลนะบางครั้งบางกรณีนะครับอาจจะต้องไปยืนเป็น
バイエルン、今日負けるわけにはいきません。立ち上がりから積極的に行きたいところです。
DMF ด้วยหรือบางคนอาจจะเพิ่มตำแหน่งไปเล่นเป็นแบ็กด้วยเหมือนตอนพัก PES ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผม
ここはつながりません。使う。
เล่นเซนเตอร์แบ็กก่อนนะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยผมว่าจุดเด่นของ Beckenbauer ในการยืนเซนเตอร์แบ็กนะครับผมคือเรื่องของการซ้อนตำแหน่งนะครับผมเห็นหลายครั้งมากนะครับในการเคลื่อนที่ของเขานะครับเมื่อแบ็กหลุดตำแหน่งหรือว่ากลางรับหลุดตำแหน่งนะครับผมเบคเคนบาวเออร์เนี่ยจะขยับไปแทนตำแหน่งตรงนั้น
ベッケンバウアー、ここはカットします。チャレンジ失敗、これはファウルではありません。カマビンガ、ここをかわした。うわー、通るのか。
ได้ดีมากๆนะครับผมอาจจะเนื่องมาจากเรื่องของ
クロスから頭で合わせ決まりました。
defensive awareness นะครับปฏิกิริยาต่อความว่องไวต่อเกมรับบางทีแบบจังหวะหนุนบอลขึ้นสูงนะแล้วเราเสียบอลกลางทางนะครับผมก็จะมีเบคเคนบาวเออร์นี่แหละนะไปซ้อนตำแหน่งเพื่อนบางทีแบ็กกำลังหนุนขึ้นสูงพอดีบางทีกลางรับนะครับผมก็อาจจะมีขยับขึ้นไป929นะครับผมตัวเนี้ยก็จะคอยไปปิดช่องโหว่ในการ
いやー、いいヘディングでしたね。ボールに対してタイミング合わせて。おしゃれ悪いとバイエルンミュンヘン対2 番。バイエルンがまずは1点先制して後半へと向かいます。
ไม่ให้คู่แข่งเขาส่งบอลตามทะลุช่องได้ง่ายเกินไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมสังเกตเลยนะครับว่าปฏิกิริยาตรงเนี้ยเขาดีมากๆเลยนะครับผมส่วนเรื่องของการเข้าปะทะบอลนะครับผมก็แน่นอนนะความรู้สึกผมนะก็อาจจะไปลองพวกสายตัดเกมสายทำลายล้างอย่างพวกเนสตาคานาวาโลปูโยนะครับถ้าเทียบกับเหล่านั้นเนี่ยคือโอ้โหมันเห็นชัดเจนนะครับว่าแตกต่างกันจังหวะการเข้าจิ้มบอล
セカンドハーフ、ゲームはスタートしています。バイエルン。ボールを受けてシュート。裏を狙うセコビッチ。ベッケンバウアー読んでいました。ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。バイエルンとしては後半に入ってからまだシュートないんですよね。
จังหวะการเข้ากระแทกเข้าปะทะบอลนะครับเพราะว่า ความแข็งแกร่งเขาก็ไม่
ソン・フンミン、
ได้เป็นจุดเด่นด้วยนะครับผมแต่อาศัยที่ว่ายืนตำแหน่งดีนะครับประคองนะฮะประคองตำแหน่งได้ดีนะครับผมไม่ให้คู่แข่งเขาได้ทำชิ่งได้ง่ายๆนะครับผมหรือว่าแทงทะลุช่องได้นะครับความเร็วก็พอประมาณนึงนะครับสามารถวิ่งไปดักข้างหน้าได้นะครับว่า
ハリー・ケイン。攻撃の形は作れてますよね。ここで終わるわけにはいかないですからね。再開します。
เวลาโดนแทงทะลุช่องอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับผม
マルキーニョス、
บางคนก็จะบอกว่ายังไงมันก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นอยู่แล้วอ้าวใช่ครับทุกเกมมันก็เป็นแบบนี้หมดครับผมถ้าใช้วิธีนี้คิดเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องมีความแตกต่างของนักเตะนะถ้าในจังหวะเดียวกันนะครับผมพื้นที่เดียวกันนะครับคนเล่นคนเดียวกันนะครับผมแต่นักเตะต่างกันแน่นอนมันมีความแตกต่างถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามี
サイドを使う。バイエルン、ここは力を使います。カマビンガ。デブライン。ケンバウアー、ロナウドへ、ノーサイド、
ตัวที่มันดีๆอยู่กับทีมนะครับผมไม่งั้นเราก็ใช้1ดาวเล่นใช่ป่ะถ้าเกิดว่าบอกว่าขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยเสมอไปใช่ครับแต่มันไม่ได้
自分で行く。ベッケンバウアー、ここは通しません。
100% นะครับผมมันก็มีน้ำหนักของมันเองนะครับในแต่ละจังหวะนั่นเองนะครับผมเบคเคนบาวเออร์เนี่ยเขาไม่ได้มี
ロナウドへ。
จุดเด่นเรื่องของเกมรับเป็นเรื่องหลักด้วยนะครับผมคือลิเบโรสมัยก่อนเนี่ยคือสามารถทำได้หลากหลายหน้าที่นะครับผมเล่นเกมรับได้นะครับสามารถเคลื่อนที่ได้เกือบทั่วสนามจะไปไหนก็ได้อะไรแต่ส่วนใหญ่ก็จะยืนค้ำพวก sweeper หรือว่าเซนเตอร์แบ็กอีกทีหนึ่งนะครับคอยเก็บกวาดคอยยืนคุยกับประตูแล้วก็แบบพอเก็บบอลได้แล้วก็จ่ายบอลออกไปข้างหน้านะครับหรือว่าบิวอัพขึ้นบอลไปเองเลยเลี้ยงบอลขึ้นไปเองเพราะฉะนั้นความสามารถของเบคเคนบาวเออร์เนี่ยถ้าเราไปเทียบกับเซนเตอร์แบ็กสมัยใหม่อย่างพวกวิลเลียมซาลิบานะครับผมหรือเซนเตอร์แบ็กที่มีค่าพลังสูงๆเนี่ยมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผมเพราะว่าเบคเคนบาวเออร์เขาก็จะมีจุดเด่นเรื่องของการจับบอลเลี้ยงบอลนะครับแล้วก็ passing ได้อีกด้วยนะครับผมนี่แหละมันก็อาจจะทำให้เวลาเราอัพเนี่ยเราสามารถอัพได้หลากหลายแบบนะครับถ้าเราไปเน้นรับเกินไปเขาก็ไม่ได้รับจ๋านะครับมันก็จะมีค่าพลังบางอย่างเกมรับที่มันไม่ได้รับจ๋าขนาดนั้นนะครับถ้าเราไปเน้นเรื่องของ passing ไปยืนเป็น DMF ไปเลยนะครับผมอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะทำยังไงนะครับผมให้มันอัพได้ 102 โดยที่ค่าพลังข้างในมันถูกใจเราแบบเนี้ยมันอัพยากนะครับแต่ถ้าเกิดโอเคเราไม่ติดใจเรื่องต้อง 102 นะครับคุณสามารถอัพ 101 หรือ 100 นะครับโดยไปยืน DMF C หรือแม้กระทั่ง CMF ได้อย่างสวยงามเหมือนกันถ้าเน้นแค่ข้างในอย่างเดียวนะครับผมแต่สำหรับส่วนใหญ่นะครับผมก็ขออนุญาตอัพแนะนำตามที่หลายคนส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะครับก็คือหลายคนก็อยากจะเห็นค่าพลังข้างนอกสูงสุดด้วยค่าพลังข้างในนะครับเอาที่แบบไหวที่สุดโดยที่ข้างนอกเนี่ยยังอยู่สูงสุดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะยืนแบบนี้แล้วกันนะครับผมก็จะยังใช้คาเซมิโร่ที่เป็น anchorman นะครับยืนค้ำอยู่แล้วก็ขยับฟรานซ์เบคเกนบาเออร์นะครับไปเล่นเป็น DMF นะครับผมยืนคู่กันแบบนี้ไปเลยหรือเปล่านะเหมาะหรือเปล่าถ้ายืน DMF แบบนี้นะครับมันก็จะเป็น off style ไปนะครับแต่ off style ของ Build Up off style ของ DMF เนี่ยมันก็อาจจะกึ่งๆเป็นพวก Anchorman หรือเปล่าคือไม่ค่อยเคลื่อนที่อาจจะกลายเป็นเรื่องดีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันนะครับถ้า อัพแบบ DMF นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมว่ามันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากถ้าเราอยากจะให้ 102 แล้วค่าพลังข้างในสวยๆ เหมือนกับกองกลางเลยนะครับผมก็ขออัพแบบนี้แล้วกันนะครับ defending เนี่ยเราลดได้เหลือ 14 นะครับถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยมันจะลำบากนะมันจะลำบากมันจะไม่ถึง 102 นะครับอาจจะถึงแต่ว่าบางอย่างอาจจะไม่ลงตัวนะครับผมลดเหลือ 14 นะครับผมแล้วก็เราต้องไปใส่ passing ครับเน้น passing ไปเลยนะเป็นเหมือนเป็น orchestrator เป็นตัวทำเกมตอนตัวลึกไปเลยนะครับ 6044 64 แบบนี้นะ 6044 64 ผมจะอัพแบบนี้แล้วก็เล่น DMF นะครับ แบบนี้เรายังได้ 102 ในขณะที่ Pattern Scale ของค่าพลังนะครับ เราก็เอ็นมาที่ DMF หน่อย หรือแม้กระทั่ง CMF ก็ตามนะครับผม ดูฮะ Passing เราได้เป็น 90 91 นะครับ เป็นเหมือน Orchestrator เป็นตัวทำเกมตอนลึกตัวไกลๆเลยแต่ว่ามีความสามารถในการเล่นเกมรับที่ดีเห็นไหมเกมรับก็ยัง 95 93 89 88 นะครับผมมันก็ยังสามารถที่จะช่วยเกมรับได้ดีเลยนะสำหรับการยืนเกมรับนะครับแต่ผมเล่นเนี่ยผมใช้ Anchorman ยืนคู่กับเขาจัมก็ยังสูงอยู่นะจัมนี่มีประโยชน์นะยืนกลางรับอะจังหวะที่ประตูเปิด เปิดโด่งมาแล้วเราขึ้นสู้กับกองหน้ากลางรับนี่ก็สำคัญในการเล่นลูกกลางอากาศแบบนั้นนะครับผมอ่ะบางคนอาจจะไปอัพเป็น 101 หรืออัพ 100 แบบ CMF DMF จ๋าๆไปเลยเน้น passing dribbling ไปเลยนะครับ ผมก็ขออัพแบบหลายคนอยากเห็นแล้วกันนะก็คือยังได้ 102 ข้างนอกแต่ข้างในก็ปรับตามตำแหน่งนะครับเนี่ยตำแหน่งที่สามารถเพิ่มได้เยอะมากครับทุกคนเพราะว่าเขาเล่นได้หลายตำแหน่งมากนะครับแม้กระทั่งแบ็กซ้ายแบ็กขวา AMF ก็สามารถเพิ่มตำแหน่งได้แต่สล็อตมันมีแค่2สล็อตคุณต้องเลือกนะครับถ้าดั้งเดิมเนี่ยมันยืนตรงกลางได้นะครับถ้าเปิดไปแล้วจะเอาแบ็กซ้ายจ๋าหรือแบ็กขวาจ๋านะครับคุณต้องใส่2สล็อตเลยถ้าจะเอาแบ็กซ้ายกับแบ็กซ้าย2สล็อตแบ็กขวากับแบ็กขวา2สล็อตไปนะครับแต่สำหรับผมเองนะครับผมจะใส่ CMF ครับผมจะใส่ CMF เพิ่ม CMF ให้เขาเป็น สีเขียว bright green นะครับก็คือสีเขียวแบบสว่างเพื่อที่ว่าบางจังหวะเราอาจจะจับเขาขยับขึ้นสูงนิดนึงในสถานการณ์ที่เราต้องการสกอร์ใช่ปะสมมติเขายืน DMF อยู่นะครับแล้วเราตามหลังคู่แข่งอยู่เนี่ยเราจะขยับขึ้นสูงหน่อยแล้วก็ตั้งเป็น CMF แบบนี้ค่าพลังมันจะไม่ตกแล้วก็มันจะทำให้สมดุลดีนะครับในจังหวะที่เราต้องการเกมรุกนะครับผมก็เลยอัพเผื่อไว้นะครับเพื่อให้ได้ CMF แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับคุณจะอัพเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ได้นะครับผมมันก็ได้หลายแบบอัพได้หลายแบบใส่ skill ได้หลายแบบนะครับเพิ่มตำแหน่งได้หลายแบบนะครับยืนได้หลายแบบเล่นได้หลายแบบค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับช็อตนี้กระตุกนิดนึงฮะดูว่า ต้องกดลงหน้ากดลงหน้าไว้จิ้มลูกนี้ <laughs> เรียวๆกันไปเลยทีเดียวเชียวยืน DMF นะครับผมนึกถึงตอน PES 2021 เลยนะครับ Beckenbauer เนี่ยเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับเปิดโหวตทีไร DM ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง CMF DMF หรือ Center Back เนี่ยคือ Beckenbauer ติดอันดับเสมอเลยนะครับผมหรือบางคนเนี่ย Center Back ตัวลูกรักอาจจะครบตำแหน่งแล้วนะครับอาจจะขยับ Beckenbauer ไปเล่นเป็นแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็เคยเห็นกันใช้บ่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่า pattern ค่าพลังเขาเล่นได้หมดเลยนะครับเกมรับก็ดีนะ passing ก็ดี ball control การเลี้ยงบอลนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะพอมาในภาคนี้เนี่ยยิ่งสอดประสาน booster ของเขาเพิ่มเข้าไปถึงแม้ว่า booster จะเป็น defending ก็ตามนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาไปเล่นเป็น DMF นะครับผมมองว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับเนี่ยมีจังหวะที่เติมขึ้นไปด้วยนะครับถึงแม้ว่าตั้งเป็น DMF นะเติมขึ้นไปทดแทนตำแหน่งเพื่อนที่อาจจะไปเล่นแบบหลุดตำแหน่งอื่นนะพวกหนุนขึ้นไปแบบเติมขึ้นไปศูนย์ขึ้นไป hole player box to box เนี่ยหลุดตำแหน่งไปปุ๊บเนี่ย Beckenbauer ไปซ้อนทันทีถึงแม้ว่าเขาจะเป็น build up อันนี้ผมสังเกตนะ build up ขึ้นมาเป็น DMF จริงๆ ปกติต้องเป็น off style ไม่ค่อยเคลื่อนที่นะครับแต่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นที่ AI โดยเฉพาะตัวของเขาหรือเปล่านะครับเขาเคลื่อนที่เยอะมากนี่มาทางปีกขวาด้วยนะอันนี้คือตั้งเป็น DMF ตามที่คุณเห็นในกราฟิกเมื่อกี้เนี่ยนะครับแล้วจังหวะบอลมันเคลื่อนที่มาเรื่อยๆผมก็ไม่ได้กดวิ่งนำทางมานะครับส่วนใหญ่เขาไปเสียบตำแหน่งเขาไปแทนตำแหน่งเพื่อนที่หลุดตำแหน่งไปนะครับผมน่าจะเป็นจุดเด่นของเขาเลยแหละในเรื่องนี้นะครับผมทำให้เขาผ่านไปทั่วกลางสนามไม่รู้ว่ามีอะไรแฝงๆอยู่ใน AI หรือเปล่าที่พี่โคทำมาบอกเอ้ยนี่คือตำนานลิเบโร่นะเว้ยต้องแบบวิ่งไป ทั่วสนามคุณลองสังเกตดู ใครลองเอาไปใช้นะครับยืน DMF นะครับหรือยืน CMF นะครับก็ลองสังเกตดูว่าคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าเฮ้ยทำไมเขาเคลื่อนที่ดีเหลือเกินนะฮะแต่ไม่ได้เคลื่อนที่โฉงฉางแบบว่าเติมเกมลุกขึ้นไปในกรอบเขตโทษนั้นนะต้องกดวิ่งนำทางไปแบบนี้นะครับตัดบอลได้แล้วก็ขึ้นไปโขกลูกนี้ ผมเล่นยังไงก็ได้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วทำประตูก็ได้เล่นเกมรับก็ได้จ่ายบอลก็ได้นะครับผมเป็นตัวขึ้นเกมก็ได้ได้หมดวางบอลยาวๆก็ได้ถ้าเกิดใครเล่นพวกเอาวายนะเป็นตัววางบอลจากตอนลึกก็ได้นะครับใส่ weighted pass ไปโอ้แจ่มเลยนะครับเนี่ยวางบอลให้ปีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหมุนขึ้นไปโขกด้วยนะครับ ได้ทุกอย่างเลยอะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับแล้วแถมเป็นตัวฟรีซะด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวดีเลยถึงแม้ว่าใครไม่ใช่สายฟรีนะครับถึงแม้ว่าใน ID ของคุณอาจจะมีตำนานมี epic มี Showtime เยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้ามีตัวนี้อยู่ในทีมอย่างน้อยๆนะใส่ช่องตัวสำรองไว้ถ้าไม่ถูกใจ pattern ค่าพลังแบบโอ้ไม่รู้จะไปทางไหนเกมรับก็ไม่รับสุดไอ้กับการ passing ก็ไม่ passing สุดถ้าคุณไม่ชอบแบบ 100% นะครับไม่ได้ติดใจอะไร คุณเอาไปใส่ตัวสำรองครับช่องตัวสำรองแล้วตัวแบบนี้นะครับจะสำคัญสำหรับสถานการณ์ต่างๆของคุณนะครับเมื่อเซนเตอร์แบ็กหรือเมื่อกองกลางของคุณตัวหลักหรือแม้กระทั่งแบ็กของคุณนะครับมันไม่ฟิตนะฮะ Beckenbauer เสียบแทนได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเอาไปเป็นตัวหลักตัวจริงเลย CMF DMF Center Back ยังไงดีกว่ากันนะครับถ้าส่วนตัวผมเลือกผมจะเลือกเป็น DMF ว่ะผมเลือกเป็น DMF นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า Center Back เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมี Center Back ที่แบบว่ารับจ๋าแบบ pattern DMF รับจ๋าเนี่ยน่าจะเป็น 2 ตัวในทีมน่าจะต้องมีอยู่แล้วนะส่วนใหญ่น่าจะต้องมีแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีแบบรับจ๋าแบบว่าโอ้รับตันร้อยร้อยบวกอะไรเงี้ยนะครับก็เอา Beckenbauer ไปเล่นเป็นเซนเตอร์ก่อนก็ได้นะครับแต่ในระยะยาวผมเชื่อว่าเดี๋ยวนักเตะของคุณก็ทยอยเข้าทีมมาเรื่อยๆนะครับทีนี้เซนเตอร์แบ็กแบบจ๋าๆเลยนะครับคุณก็จะต้องมีและเอา Beckenbauer นะครับผมไปยืน spare เป็น DMF ไปนะครับผมหรือว่าเอาใส่ช่องตัวสำรองระยะยาวมันอารมณ์คล้ายๆกับอเลสโดคอสตากูต้าที่เราได้ฟรีเลยนะครับผมคือใช้กันหลากหลายมากผมเชื่อว่าในอนาคตจะเป็นแบบนั้นนะครับผมฟรานซ์ Beckenbauer ครับโอ้โหตัวนี้คุ้มค่าจริงๆนะครับของฟรีดีต่อใจครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
Past is where it stays,
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิว เวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time.
右サイド。
I thought I would never be fine.
裏のスペースを狙う
I strive just to say I'm alright.
ユディガー。ここは 読んでいました。こ こはつながりません。
And for the first time in a long time, I'm alright.
ネイマール。
I've seen a lot of change,
ベッケンバウアー。
been through a lot of pain.
右サ イドへ振って、
Some things are not the same
ハキミ。このボール。
as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.